สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพามาดูอลังการงานสร้างของจริงอีกหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคีเปเช่นเดิมครับคีเปเช่นเดิมแหมอยู่กับ Tidso ต้องมีแต่คีเปช่วงนี้นะครับ แต่ที่ เปลี่ยนแปลงนะฮะที่เปลี่ยนแปลงจากตรงอื่นๆก็คือว่าตอนนี้ โอ้โหกำลังนี่ฮะผมกำลังจะพยายามจะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันโฟกัสให้เห็นสักนิดนึงนะครับว่า เอ่อ มันติด มันติดดอก โอ้โหดูสิครับ มันติดดอกครับพี่น้องครับนี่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 เห็นไหม ติดดอกแบบนี้นะครับ แล้วไม่ใช่ดอกเดียวนะครับเยอะเลยนี่ฮะ ท่าน ผู้ชมจะเห็นกันง่ายๆตรงนี้ครับนี่นี่นี่เห็นไหมฮะนี่นี่คือคือตุ่มดอกของคีเปนะฮะนี่ฮะนี่ฮะแบบนี้ฮะ นี่คือตุ่มดอกทั้งนั้นเลยนะครับ นู่นครับนู่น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 เห็นไหมฮะ ขึ้นไปนู่นนะฮะนู่นฮะ นู่นฮะเห็นไหมฮะ เอ่อที่สำคัญเลยฮะ โอ้โหต้นแค่นี้เองดูดูดูมือผมดินี่ นี่ลูดสบายๆเลยเห็นไหมนี่ อยู่ในกระถาง นี่เทียบกับกรงดักหนูเป็นไง เนี่ยครับ คีเปในกระถางเล็กๆสิบสองนิ้ว นะฮะอยู่ในกระถางสิบสองนิ้ว แต่ปรากฏว่าติดดอกแล้วนะฮะ รอลุ้นอย่างเดียวว่าจะติดผลหรือไม่นะฮะเพราะว่าเพิ่งเพิ่งติดปีนี้ปีแรกต้นนี้อายุน่าจะประมาณห้าปี นะฮะต้นนี้อายุประมาณห้าปีนะฮะติดแน่นอนติดดอกแน่นอนนะฮะแต่ผลยังไม่แน่ใจเพราะว่า กระถางเขาเล็กเองนิดเดียวสิบสองนิ้วเองเนี่ย นะครับ ขณะเดียวกันท่านเห็นต้นเล็กๆติดดอกติดผลอย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูต้นใหญ่ นี่ เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่เลยนี่นี่นี่ได้เห็นของจริง เหตุที่ต้องใส่แบบนี้ไว้เนี่ยนะฮะเพราะว่ากระรอกกวนครับกระรอกมากวนมากเลย โอ้โหนู่น เป็นไงฮะ แค่กระจุกเดียวก็ล่อไปจะสามสิบลูกแล้วมั้งนะ นะฮะแล้วนี่อีกนะฮะเห็นไหมฮะ
ด้านหลังด้านหลังมันสวยมาก
อ่าเดี๋ยวนะฮะเนี่ยแล้วนี่โอ้โหพี่แดงนี่ใส่กรงไว้ขนาดนี้หมดเลยนะเนี่ย
โอ้นี่ก็ถ้ามันติดหมดนี่ก็น่าจะมียี่สิบโลอ่ะ
อืม นี่ฮะเดี๋ยว เราไปดูข้างหลังกันต่อ
ข้างหลังมีสองพวง
นี่เห็นไหมต้องใส่กรงไว้อ้าวแล้วอันอันนอกนี่ไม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 ่ใส่เหรอ
เนาะ ยังยัง
นี่แล้วนี่นี่นี่เห็นไหมติดติดแน่นอนฮะอันนี้ติดผลแน่นอนแล้วนู่นแล้วกำลังออกดอกอีกเห็นไหม
บานแล้วที่ติดแบบ
นี่เรื่องจริงเห็นไหมนี่ดอก นู่นฮะตุ่มตาดอกกำลังออกกันอีกเห็นไหม
โอ้โห
นี่อ่า
แต่บานมันยอดมัน
นี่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 เอาเอาชัดๆนี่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 เดี๋ยวผมแต้มโฟกัสให้ดูอีกทีมันหลุดโฟกัสนี่เห็นไหม นี่คือตุ่มตาดอกอีกโอ้โหพี่แดงชุดนี้ผมมองว่าอย่างน้อยๆต้องมีเป็นสิบกระจุกนะ
บาน
ต้นนี้นี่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 เริ่มออกอีกแล้วนี่นี่นี่อ่านี่เห็นชัดๆเลยเห็นไหมฮะ ติดลูกแล้วใหญ่ก็มีเล็กก็มีกำลังจะออกตุ่มตาดอกก็มีแล้วที่สำคัญ
นู่นเป็นสิวเต็มไปหมดเลย
อ่า
นู่นเห็นไหม
โอ้ยแล้วแล้วกำลังจะออกด้วยมันไม่ใช่ธรรมดานี่นี่เดี๋ยวผมลองซูมดูซิว่ามันจะถึงไหมนะฮะกล้องเราค่อนข้างเล็กเนาะ นี่เห็นไหมฮะนั่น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 แหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
ถ้าอันนี้จะยิ่งชัดใหญ่เลยจริงนี้
อืม อันนี้อันนี้เพิ่งติด
นะ
ติดดอกอีกหนึ่งกระจุกครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ติดดอกอีกหนึ่งกระจุก เห็นกันจะๆแบบนี้แหละนี่เห็นไหมให้ดูจริงๆว่าเนี่ยติดลูก ลูกใหญ่แล้วด้วยนะฮะนี่เห็นไหมอ่ะอ่ะอ่ะซูมเอาก่อน นี่เห็นไหมฮะ เออเอาให้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่งแสงค่อนข้าง น้อยก็ไม่เป็นไรเอาให้เห็นละนี่เห็นแน่นอนแล้วเห็นไหมติดดอกนะครับ โอ้โหนี่มันมันหลายรุ่นมากนะพี่แดง
นี่พี่โจ
หืม
จะชี้ให้ดู
ครับ
มันยืนตรงนี้เพิ่งจะเห็นมาแอบติดตรงนี้อีกแล้วเนี่ย
ไหนดูอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงแดงชี้ให้ดูอีก
นี่ติดลูกแล้วเนี่ยเห็นไหมปลายไม้เนี่ย
ไหน
ปลายไม้อะ
เออนั่นตามปลายไม้ไปเดี๋ยวลองลองซูมที่จะเห็นไหมนะฮะ
เห็นไหม
อ่าซูมได้สูงสุดแค่นี้
เนี่ย มันแอบติดบานเลยรอบนี้
อ๋อแสดงว่าที่เราไม่เห็นใบมันยังปลกอยู่มันก็น่าจะมีอยู่นะ
มีมันน่าจะมีเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเริ่มว่า
อ่า
แปลงร่างเอาตัวผู้เป็นตัวเมีย
อ่าพูดง่ายๆว่าตอนนี้เรากำลังยืนงงอยู่ในดงคีเปอยู่นะฮะว่าทำไมมันติดกัน มากมายแล้วที่สำคัญคือมันติดหลายรุ่นมากเลย เอาแค่นี้นี่เห็นชัดๆเนี่ย นี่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 เห็นไหมลูกใหญ่ก็มีลูกเล็กก็มี ลูกขนาดกลางก็มีนะฮะดอกที่กำลังจะออกก็มีนี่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 แบบนี้แบบนี้เห็นไหม
อ่างั้นไปนู่นอีกทีโน่น
เอาแงน
เบลเลอร์แล้ว
เออนู่นไงนู่นไงนู่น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 เห็นไหม นี่ ใส่กรงไว้อีกเหมือนเดิม โอ้โห ปีนี้อากาศด้วยอะไรด้วยมันเป็นอะไรที่แบบโอเคมากนะฮะเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะอย่าว่าอะไรผมเลย ผมอยากให้ท่านปลูกเถอะคีเปะบ้านละห้าต้นสิบต้นปลูกกันไปเถอะ เอาเถอะนะ ได้ของดีแน่นอน เชื่อผม นะครับ